ประเทศบรูไนเป็นหนึ่งในประเทศอาเซียน เข้าร่วมเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบ มีชื่อทางการว่า เนการาบรูไนดารุสสลาม และยังมีเมืองหลวงชื่อว่าบันดาเสรีเบกาวัน โดยมีระบอบการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ และมีประชากรมากกว่า สี่แสน คน ในการนับถือศาสนาของคนบรูไน ส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม นิกายซุนนี หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ศาสนาพุทธ นิกายมหายาน สิบสามเปอร์เซ็นต์ ศาสนาคริสต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ศาสนาอื่นๆ และไม่มีศาสนาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ โดยวัฒนธรรมของบรูไนเป็นวัฒนธรรมของอิสลาม มีความเคร่งครัดค่อนข้างสูงมาก โดยสูงกว่าอินโดนีเซีย นอกจากนี้มีสภาพภูมิอากาศโดยทั่วไป ค่อนข้างร้อนชื้น มีปริมาณฝนตกค่อนข้างมาก และมีอุณหภูมิอบอุ่น มีพื้นที่ชายฝั่งสูงขึ้นเป็นภูเขาทางทิศตะวันออก และเนินเขาต่ำทางทิศตะวันตก เศรษฐกิจของบรูไนเป็นแบบตลาดเสรี ภายใต้การดูแลของรัฐ ที่สำคัญยังเป็นประเทศที่ร่ำรวย เต็มไปด้วยน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำรายได้เข้าสู่ประเทศเป็นอันดับหนึ่ง
ร่วมใจ มาร่วมใจ มาร่วมใจ